อิคารัตจริงสิภารกิจภาคพื้นดินสำเร็จแล้วพวกมันตาบอดอยู่ข้างล่างนี่ เริ่มโจมตีได้รับทราบระยะที่2แยกออกจากการกำลังส่งสัญญาณไปยังเป้าหมาย อิคารัตจริงๆแล้วนี่คือคำสั่งคุณควรมองเห็นสถานีนะ อยู่นอกโลกแน่นอน มันใหญ่มากกองบัญชาการมีวงแหวนดาวเทียมของสหพันธ์อยู่เต็มไปหมดและพวกมันกำลังเพิ่มพลังอยู่ จริงๆแล้วนี่เมอร์ลิกนะเราจะอยู่ตรงนี้ได้ไม่นานหรอกเข้าไปจัดการให้เรียบร้อยซะ กองกำลังเสริมของสหพันธ์หนักกำลังไล่ล่ากองกำลังภาคพื้นดินซิเทรป โลกิ
Be advised, we made it to the station.
เมอร์ลิกรับทราบครับเรามาถึงสถานีแล้ว
Actual, we're taking
เร็วๆเข้าจริงสิเรากำลังขนอาวุธหนักลงมาที่นี่
On final. Infill will be hot.
ว่าแล้ววะอยู่สถานีอวกาศเกม Call of Duty Ghosts part ที่ 16 ผมธีรวัฒน์ G9 ผมชื่อ New Gamer เล่นวิดีโอเกม เรามาควบคุมสถานีนี้กันเถอะและเราจะเริ่มสร้างเรื่องเลวร้ายต่างๆมากมาย ติดต่อชิบหายแล้วเข้าจุดปะทะเข้ามาคุ้มกันครอบคลุมพื้นที่ตรงนี้ด่วน เพราะว่าศัตรูกำลังขึ้นมากด Q เพื่อดึงตัวขึ้นโอเค อยู่ในสถานีอวกาศโอ้โหแม่งหยิบ เอาอาวุธสงครามเอาปืนมาใช้ในสถานีอวกาศนอกโลก ไปถึงกี่ปีแล้วนี่สมัยยุคกี่ปีแล้วนี่เกมเก่าแล้วนี่ เอาเราต้องcover พื้นที่ตรงนี้ไว้ ค่อยๆขยับไปทีละนิดเฮ้ย นั่นไง ยิงเล็งที่หัวเฮ้ยเกาะแน่นตายยาก6นัดอย่างต่ำต้องยิง6นัดโอเคพื้นที่เราครอบ ทีมของเราครอบคลุมซ้ายขวาอยู่ ระวังอย่ายิงโดนท่อน้ำมันด้วยมันเริ่มจะติดไฟแล้วโอเคหลีกเลี่ยงท่อน้ำมันไม่งั้นเราจะตุยกันหมด เรามีแทงโก้มากขึ้นจากส่วนกลางฟักเอ้ย <laughs> ชิปเป๋งเอ้ยมันขึ้นมาอีกแล้ว12 นาฬิกามันขึ้นออกมาจากท่อ มันเปิดฝาท่อแล้วออกมาทางซ้ายมือยังไม่เคลียร์ ไอ้พวกไหนที่มันลอยๆระวังดูตัวด้วยมันกำลังออกมาเรื่อยๆนี่ไงมันแอบระวังมันแอบตามเหล็ก ระวังยิงโดนท่อ ล็อกประตูให้แน่นนั่นคือทางเข้าของเรา เอาเปลี่ยนแม็กมันจุฟีด นี่ไงมันออกมาจากประตูตรงนี้นั่นละเราต้องเข้าไปในประตูนี้แน่นอน โอเคตายแล้ว ตัวล่องลอย ใส่ชุดนักบินอวกาศยิงกันใน นอกโลก 12 นาฬิการะวังด้วยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงวะเฮ้ยใครยิงวะเอาโอ้โหบังคับให้โดน ออกมาถอยกลับมาเดี๋ยวนี้ แรงกระแทกทำไมเรายิงไม่ได้ เลื่อนเมาส์ไม่ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยโดนบังคับแรงกระแทก โดนอีกโอ้โหโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคยัง รักษาพื้นที่ได้อยู่ ทอมสันเราหยุดตอนนี้ไม่ได้แล้วรีบไปกันเถอะ โอเค มันกำลังจะระเบิดมันกำลังจะพัง เราต้องภารกิจของเราต้องรีบไปอันนั้นให้เร็วที่สุด มันขึ้นมาอีกแล้ว3 นัดไม่ตายวะต้อง6 นัดนี่ไง อิคารัสรับทราบครับเราเสียกองเรือบรรทุกเครื่องบินไปแล้วมอบให้ซีเตรฟ เราใกล้ถึงห้องควบคุมแล้วตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าตรงไปรับทราบเราจะต้องเจาะกำแพงด้านนอก ตอนนี้ยังเข้าไปไม่ได้พวกมันมีกำลังเสริมมาอีก โอเค เราต้องขยับไปทีละเล็กทีละน้อย มีจุด cover โอเคมีที่กำบังนี่มันแอบระวังด้วยมันแอบตั้งกล่อง นี่เนี่ยยิงโดนหัว โอเค เฮ้ยแก12 นาฬิกานี่ไงไม่ตายอีกหลบสิเพื่อนอุ้ย ระวังยิงโดนทีมเดียวกัน เปลี่ยนแม็กบรรจุ เพื่อนเรามาตัดหน้าแนวยิงเราเฉยเลยเฮ้ยใครยิงวะ2 นาฬิกา นี่ไง2 นาฬิกานี่12อยู่มันแอบนี้เข้าเต็มหน้ากาก ทะลุ <laughs> เป็นหน้ากากกระจกด้วย เอาละได้กระสุนเพิ่มขึ้น นี่เข้าเต็มหัว ค่อยๆขยับไปทีละเล็ก ทางซ้าย เข้าหัว มา สีเขียวด้วย จุดนี้เคลียร์แล้วขยับขึ้นไปกองกำลังของเราถอยกลับไปที่สนามบินแล้วพวกเขามีกองกำลังทั้งหมดเครื่องพลอยู่เหนือพวกเขายึดสถานีนั้นไปซะ รับทราบเรากำลังฝ่าฝืนแล้วเรากำลังไปมาถึงแล้ว โอเค กด F วางแผนการรบของคุณซะรีบระเบิดมันเข้าไปข้างในให้เร็วที่สุดต้องการการสนับสนุน คอลินตั้งข้อหาแล้วร้อยตรีคอลินหวังว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะได้ผลที่นี่นะ โอเค เฮ้ยยิงมีกี่ตัว2ยิง1 2เฮ้ย3นี่4 4คนนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ โอเค เคลียร์ปลอดภัย ไปที่จุดควบคุมเร็วๆจุดควบคุมอยู่ไหน ตรงไหน หาไม่เห็นอยู่ตรงไหนอะ ในนี้หรือเปล่า เรารอคุณอยู่นะทอมสันเราเล่นเป็นทอมสัน <laughs> เอากด F เมอริกรับทราบครับเราควบคุมสถานีได้แล้ว รับทราบอิคารัสเรากำลังส่งตำแหน่งศัตรูของคุณไปโจมตีพวกเขายากมาก วิโก้แชท3 4 และ 8 บรรทุกและพร้อมแล้ว ทอมสันเริ่มกดแล้วก็ยิงได้เลย กดคลิกซ้าย ปล่อยคันเบ็ดซะนี่กด <laughs> ปล่อยคันเบ็ด เตรียมยิงไปทั้งหมดแล้ว เชื่อมต่อกับโดรนเป้าหมาย โดรนเราอยู่ข้างล่าง นี่เราต้องใช้โดรนในการ นี่ไงโดรนเรากำลังบินอยู่เราควบคุมโดรน โดรนกำลังเข้าสู่เป้าหมาย AO ที่กำหนดโอ้พระเจ้าช่วย โอ้ท่านชายอิคารัตมุ่งหน้าไปกองพันยานก่อหนัก เล็งเป้าหมายออนไลน์ยิงเมื่อพร้อม ยังกับนิวเคลียร์เป้าเล็งยังกับนิวเคลียร์ไป4เป้า ขี้ศักดิ์สิทธิ์ พวกมันคงรู้สึกแบบนั้นนะ ตุยทั้งกองร้อย ยังมีกองกำลังเสริมจากภาคใต้ถูกปราบปรามแล้วมีกองกำลังเสริมเข้ามา อิคารัสจริงๆแล้วผีอยู่บนรถไฟกำลังเคลื่อนตัวไปทางตะวันตกเฉียงใต้ผ่านพื้นที่เป้าหมายของคุณระงับการยิงของคุณไว้ย้ำอีกครั้งเหล่ามิตรของ TGT บนรถไฟตรวจดูก่อนการยิงของคุณ อิคารัสกำลังส่งกำลังพลจากยานเกราะของสหพันธ์ท้องถิ่นให้นายอยู่นะระวังตัวด้วยพวกมันอยู่ตรงหน้าพวกเราพอดีเลย ทำได้ดีมากเลยอิคารัส โอเคแล้วนี่อย่าให้โดนสีฟ้าของเรา เฮลิคอปเตอร์พวกมัน เกราะหนักมันถูกยกเลิกแล้ว ทอมสันระวังด้วยยิงให้ตรงเป้าหมายหน่อย หน่วยเมอริกาวกำลังถูกโจมตีจากด้านข้างคุณมีภาพไหม นี่ไงโอเคเห็นแล้วเล็งสวยๆ2เป้า ลงไปอีกหนึ่ง งานดีนะอิคารัสหน่วยในพื้นที่สามารถกวาดล้างกองกำลังศัตรูที่เหลืออยู่ได้เตรียมพร้อมที่จะโจมตีเรือรบ TGT ของสหพันธ์ที่เหลืออยู่ตำแหน่งที่ยึดฮิคารัสการจราจรขาเข้า อิคารัสจริงๆแล้วคุณยังสนใจรถไฟสายตะวันตกเฉียงใต้หรือเปล่า ยืนยัน เบรคำสั่งก่อนหน้าเล็งไปที่รถไฟแล้วยิงใส่มัน เพียงแต่ว่าท่านครับมีผีอยู่บนรถไฟขบวนนั้นนะ คำสั่งมาจากทีมผียืนยันแล้วยืนยันแล้วยิงรถไฟขบวนนั้นเลย ทอมสันกดยิงเมื่อพร้อมพร้อมแล้วยิงยิงไปแล้ว บึ้ม แล้วเจอกันใหม่ใน part ต่อไปสวัสดีครับ